สวัสดีทุกท่านครับ มาดูแทรกเตอร์คูโบต้าสายโหดกันหน่อยครับ พี่เต่าสายโหด โอ้โห แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ดันดีแรงดีไม่มีตก พิกัดของความมันวันนี้ บ้านยางม่วง เทศบาลตำบลยะวึก ชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ วันนี้แทรกเตอร์คูโบต้าขอฉายโชว์ซะหน่อยนะครับ พี่เต่าสายโหด เต่าเทอร์โบ เสียงท่อนี่ดังไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกินครับ อ่าจอดแล้วครับ
ทั้งนี้ มันเข้าไปแค่
หกล้อมาแล้วครับ
นั่นเอาแค่เตียงเอา
อ๋อ
ตักเตียงอยู่ใน
ครับ
ดอกมันวานเปลี่ยนบรรยากาศ
ล็อกกี้สุดหล่อ นี่เสียปอนมาแล้ว ติดโลมโชว์หน่อยสิ โอ้โห สุดยอด สุดยอด แบบนี้เขาเรียกสุดยอดครับ เพราะว่าขึ้นไปสุดยอดจริงๆครับ พื้นที่ลมๆนะครับ ไปแล้ว
ย้ำออกมาน่ะมันออกมันขี้ข้านออก น้ำนี่ทั้งนี่ท่วมหัวหมดเลย ถนนน่ะ
ครับ เอาดันยาวเสียนิก เอาเอาอย่าอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โอ้โอ้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
โอ้ยอย่าบึง
อยู่อีกแล้วโอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบได้ลากกันอีกครับ ยอมติดลมเลยคันนี้ <laughs> แรงดีแรงดีครับ ไปแล้ว สายจวด สองคันก็มันได้อย่างนี้ เอาพักกันก่อนนะครับ สั้นๆครับสวัสดีครับ